Pattern Design Illustrator ออกแบบ Pattern ง่ายๆ อี พี สี่สิบสี่ นะครับ เราก็มาเริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard จะเป็น Pattern ที่หลากสีสันนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งที่จะเลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ความกว้างนะครับ หนึ่งร้อย พิกเซล แล้วก็ความสูงก็ หนึ่งร้อย พิกเซล กดโอเค สี่เหลี่ยมอันนี้จะเลือกสีเป็นสีดำ เมื่อได้สี่เหลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ก็จะเลือกสี่เหลี่ยมเอาไว้ จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า Artboard คลิกทิ้งไปครั้งหนึ่งก่อน หลังจากนั้นก็มาที่ Line Segment เอามาวางไว้แบบนี้ให้มันเกิดเป็นจุดสี่เหลี่ยมสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงลากทะแยงมุมลงมาแบบนี้ หนึ่งอัน จากนั้นก็มาตรงนี้ครับ เจอจุดสี่เหลี่ยมนี้ก็กดเมาส์ดึงลากทะแยงลงมาแบบนี้ จะให้เกิดก็ได้นะครับ เมื่อดึงทะแยงมุมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้ selection tool เลือกทั้งหมด จากนั้นนะครับก็มาที่เครื่องมือ line segment เอามาวางไว้แบบนี้ ให้มันเกิดเส้นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้มันไปอยู่ตรงกลางแบบนี้ด้วยนะครับ กดชิปค้างไว้ดึงลากสร้างเส้นตรงอีกหนึ่งเส้น ผ่ากลางแบบนี้ จากนั้นก็เอามาวางไว้ตรงนี้เป็นแนวตั้งนะครับ ให้มันอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับ เกิดให้มันดูว่ามันแบ่งครึ่งพอดีนะครับแล้วก็มีเส้นนำมาแบบนี้นะครับ เส้นสีเขียว กดชิปค้างไว้เลือกดึง เมื่อเราเดินครบทุกมุมแล้ว เราก็มาที่ selection tool นะครับ เส้นพวกนี้เราไม่ต้องสั่งสีหรือสั่งขนาดทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องก็เป็นนอนไปนะครับ จากนั้นใช้ selection tool เลือกทั้งหมด เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นริ้วๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาที่ Windows เลือก Pathfinder พี่จะตัดสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นอันเล็กๆแบบนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ ตรง Pathfinder พี่ก็จะเลือกเป็น Divide จากนั้นเราก็คลิกเมาส์ขวาสั่ง Ungroup ตรงนี้พี่ก็จะเลือกสีนะครับ เลือกเอาไว้แบบนี้ แล้วก็มาที่เครื่องมือ Shape Builder แล้วแต่เราจะเลือกสีอะไร ตรงนี้พี่จะเลือกเป็นสีเหลือง แล้วก็ตรงนี้เป็นสีเทา ตรงนี้ก็เป็นสีชมพู เป็นสีฟ้า อ่ะ สีน้ำตาล ตรงนี้เป็นสีฟ้า อันนี้เป็นสีส้ม อันนี้เป็นสีเทา เข้มขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นสีดำอ๋อพี่สีเทาพี่เปลี่ยนดีกว่า เป็นสีเขียว แบบนี้ เมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็เลือกแบบนี้ แล้วก็กดชิปบวก Alternate มือขวาก็กดเมาส์ซ้ายดึงลากเป็นการ Copy สี่เหลี่ยมอันนี้มาอีกหนึ่งอัน หลังจากนั้นก็ใช้ Selection Tool เลือกแบบนี้ เราก็มาเปลี่ยนสีนะครับ มาที่เครื่องมือ Shape Builder จากนั้นก็จะเริ่มเปลี่ยนสี นี้เป็นสีชมพู นี้เป็นสีเทาไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เอาสีที่มันแตกต่าง สำหรับสีนี้เปลี่ยนสักหน่อย โอเค เมื่อได้สีครบเรียบร้อยนะครับ เราก็เลือกทั้งสองวัตถุไว้แบบนี้ แล้วก็มาที่ Object มาที่ Pattern สั่ง Make ตรง Name นะครับ พี่จะใช้คำว่า New Pattern หนึ่ง นะครับ ท้ายๆ พี่จะเลือกเป็นแบบ Grid นะครับ แล้วก็ Width มีความห่างที่ สองร้อย พิกเซล Height ก็ หนึ่งร้อย พิกเซล จะสังเกตเห็นว่ามันประกบกันพอดีเลยนะครับ เราก็หลังจากนั้นพี่ก็จะมาเลือกที่เครื่องมือ Zoom นะครับ กด Alternate ให้มันเป็น Zoom Out นะครับ ก็คือเครื่องหมายลบ เมื่อดูภาพรวมแล้ว เราตรงนี้พี่พอใจแล้ว พี่ก็กดคำว่า Done ออกมา หลังจากนั้นเราก็มาบทมาดูผลรวมของงานที่จะออกมานะครับ เลือกอันนี้ แล้วก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ พี่จะเลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับ ความสูง หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล กดโอเค จัดวางให้คลุมหน้า Artboard ทั้งหมด จากนั้นก็มาที่ Pattern ที่เราสร้างก็คือ New Pattern หนึ่งเนี่ยนะครับ เลือกไปเลยครับ เราก็จะได้ลักษณะของ Pattern ที่หลากสีสันแบบนี้นะครับ นะครับ Pattern Design Illustrator ออกแบบ Pattern ง่ายๆ อี พี สี่สิบสี่ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุน yura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ